ค่ะ วันนี้จะมาสอนอธิบายการกดสิวนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะต้องเอาสำลีแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดบริเวณที่เราจะกดสิวนะคะ เช็ดทั่วๆนะคะ ให้สะอาด ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูว่าสิวแต่ละจุดเป็นแบบไหนนะคะ อย่างเช่นสิวนี้นะคะ เป็นสิวหัวปิด แล้วเราสามารถกด แต่เราอาจจะต้องใช้เข็มสะกิดเบาๆนิดนึง ส่วนสองเม็ดนี้นะคะ เห็นจุดดำๆตรงกลางไหมคะ เป็นสิวหัวเปิด อันนี้สามารถกดได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เข็มเปิดหัวสิวนะคะ เราจะมากดสิวโดยใช้เข็มสะกิดก่อนนะคะ ก็คือเวลาที่เรากดสิวหัวปิดอะค่ะ เข็มที่เราใช้จะเป็นเข็มเบอร์ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบ สิบ กับ ยี่สิบ นะคะ แล้วแต่ลักษณะสิวนะคะ อย่างแรกเลยเราต้องคลี่ผิวให้ตึงนะคะ แล้วก็ใช้ปลายเข็มนะคะ เปิดลงไปตรงสิวเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดสิวนะคะ โดยการคลี่ผิวให้ตึงนะคะ แล้วก็วางที่กดสิวนะคะ ล้อมรอบตรงสิวนะคะ แล้วก็กดลงไปตรงๆเบาๆนะคะ ก็ไม่ได้เบามากค่ะ กดในลักษณะที่ว่าให้สิวออกให้หมด แต่สิวอันนี้ก็คือเขาเหมือนเคยเป็นอักเสบมานิดนึง แล้วก็พอยุบแล้วก็ทิ้งแบบเป็นจุดหนองเล็กๆค่ะ เวลากดสิวเราจะรู้ว่ากดหมดไม่หมดนะคะ ก็คือเราจะเห็นว่าลักษณะที่เรากดไปอ่ะอาจจะมีแบบเลือดซึมเพียงเล็กน้อยอะค่ะ คือสิวหมดแล้ว ต่อไปเม็ดอันนี้นะคะ ที่เราเปิดหัวสิวไว้ กดลงไปตรงๆนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าหัวสิวออกมา ต่อไปเป็นสิวหัวเปิดนะคะ เราก็คลี่ผิวให้ตึงๆ แล้วก็วางที่กดสิวล้อมรอบสิว แล้วก็กดลงไปตรงๆ เม็ดสิวก็จะออกมาค่ะอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ การกดสิวก็คือเสร็จแล้ว แต่ถ้าเราจะดูว่า เอ๊ะ สิวที่เรากดไปหมดหรือไม่หมด เราก็กลับมาดูสิวอีกทีนึง มันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นจุดแดงๆเล็กน้อย แล้วก็ไม่ได้บวมขึ้นมา แต่ถ้าเราไม่มั่นใจเราอาจจะกดซ้ำนิดนึง แต่กดในอีกมุมนึงที่ไม่ใช่มุมเดิมนะคะ ดูว่าสิว ดูว่าสิวหมดหรือยังนะคะ ถ้ากดออกมาแล้วเราก็เห็นเป็นแค่มีเลือดซึมก็แสดงว่าสิวกดออกหมดแล้วค่ะ ค่ะ